ไม่มีศาสนา
เปิดประตูสิ เปิดประตูหน่อยสิ นี่เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เปิดประตูมาพูดกันก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ จนกว่าคุณจะตกลงหย่ากับฉัน นายขี้หงุดหงิด
คิดว่าฉันไม่อยากหย่างั้นเหรอยายอวดดี
ถ้างั้นคุณก็ยอมหย่ากับฉันสิ
ไม่ ฉันไม่ยอมหย่า
งั้นเราไม่ต้องพูดกัน
นี่ เปิดประตูมาก่อนนะ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณแล้ว
แล้วคิดว่าฉันอยากจะพูดกับเธอนักเหรอ
แล้วทุบประตูห้องทำไม
ไม่ทุบก็ได้ แต่รู้ไว้ด้วยว่าฉันไม่หย่าจนกว่าฉันจะหาเงินใช้หนี้พ่อเธอได้หมด
อ๋อ กลัวเรื่องหนี้สินใช่ไหม กลัวจะถูกฟ้องร้องเหรอ นี่เปิดประตูนะ เปิดประตู เปิดประตูมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอ
ก็ได้ ก็ได้ ถ้างั้นฉันปีนเข้าไปเองนะ
นี่ดักปีนอีกนะ
ทำไม กลัวฉันตายก่อนใช้หนี้หมดเหรอ แล้วกลัวพ่อฉันจะเอาเรื่องใช่ไหม
เออ
คุณเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุดเลย ถ้าใครได้เป็นสามีแล้วก็ อย่าถือว่าจะมาเป็นเกียรติเป็นศรีของตัวเองเลย ฉันไม่เคยพบผู้ชายอย่างคุณมาก่อน
นี่ ฉันก็ไม่เคยพบผู้หญิงอย่างเธอมาก่อนเหมือนกันนะ พ่อหลอกอะไรก็เชื่อ หลอกว่าผู้ชายหลงรักยังเชื่ออีกโง่นี่
ก็ดีกว่าผู้ชายอย่างคุณน่ะที่ทิ้งคู่รักเพราะถูกพ่อฉันบังคับให้แต่งงาน
ฉันไม่ได้ทิ้งนะ พี่สมัยเขารัก เขาเข้าใจฉัน และเขาคอยฉัน ถ้าฉันใช้หนี้หมดเมื่อไหร่เขาจะแต่งงานกับฉัน
คุณเห็นแก่ตัว
คนพันเดียวกับพ่อเธอเลย
นี่คุณบอกมาสิว่าคุณเป็นหนี้พ่อฉันเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้ เราจะได้หย่ากันสักที แล้วคุณจะได้ไม่ต้องทรมานพี่สมัยของคุณด้วย บอกมาสิว่าเท่าไหร่
เธอคิดจะใช้เงินของเธอฟาดหัวฉันเหรอ
ทำไม เงินของฉันมันเป็นยังไงเหรอ
มันก็เหมือนกับเงินของพ่อเธอสิ เงินที่หลอกให้น้องชายฉันเป็นหนี้จนถอนตัวไม่ขึ้น ฉันไม่ไร้เกียรติขนาดจะรับเงินของเธอหรอก ไอ้คนหน้าเงิน เอาเงินฟาดหัว มีอย่างแล้ว พ่อจ้างให้ฉันแต่งงาน นี่ลูกสาวจ้างให้ฉันหย่าโอ้มันดูถูกมากเกินไป ฉันไม่อดสูขนาดนั้นหรอก
แล้วที่แต่งงานกับฉันนี่ไม่อดสูเหรอ แน่จริงอย่าสิ
แน่จริงต้องไม่หย่าสิ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาบังคับไม่ให้ฉันหย่า
สิทธิ์ที่ฉันเป็นสามีเธอไง เรามาตกลงกันดีๆหน่อยได้ไหม ในเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แล้วถือซะว่าเรารับกรรมร่วมกันได้ไหม
ทั้งหมดนี่เป็นกรรมของคุณเองเรื่องอะไรฉันจะต้องมารับกรรมที่ฉันไม่ได้ก่อล่ะ
ฉันก็รับกรรมที่ฉันไม่ได้ก่อเหมือนกันนะ คนที่เป็นหนี้พ่อเธอคือน้องชายฉันไม่ใช่ฉัน
แล้วน้องชายคุณเป็นน้องชายฉันด้วยเหรอ
เอาละ จะให้ฉันทำยังไงฮะ ฉันต้องขอโทษเธอไหม หรือฉันต้องขอร้องเธอเธอถึงจะยอมฟังฮะ ช่วยทนอีกหน่อยได้ไหม เธอจะว่าฉันไร้เกียรติยังไงก็ช่างเถอะแต่ขอบอกให้รู้นะว่าฉันไม่ได้หวังประโยชน์อะไรอีกเลยในการแต่งงานกับเธอ เพราะฉะนั้นระหว่างเธอกับฉันเราสองคนจะเป็นสามีภรรยากันแต่ในนามเท่านั้น นอกนั้นแล้วเธออยากจะทำอะไรก็ตามใจเถอะ ฉันเองก็เหมือนกัน เราจะไม่มีการว่ากล่าวกัน และเมื่อไหร่ที่น้องชายฉันได้งานได้เงินมาใช้หนี้พ่อเธอหมด เราจะแยกทางกันทางใครทางมันต่างคนต่างไป ฉันรับรองว่าฉันหย่าจากเธอแน่ฉันไม่รั้งเธอไว้หรอก
ฉันขอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอให้น้องชายของคุณโชคดีแล้วกลับมาอย่างเร็วที่สุด
สาธุ
วันนั้น คงเป็นวันที่ฉันแช่มชื่นและมีความสุขที่สุด
ฉันก็เหมือนกัน นรกหรือสวรรค์นะที่ส่งแม่ Wanida มาเกิดร่วมสมัยกับฉัน อะไรอีกแล้วแม่คุณ
มีเรื่องอีกแล้วคุณใหญ่คะ
เรื่องอะไรเหรอป้า
ก็แม่คุณหญิงสิงสถิตนั่นนะสิคะ
ทำไม
เขาบอกเลิกอาหารค่ะ
เลิกยังไงฉันไม่เข้าใจ
ก็ อีนางจวงเด็กของเขานะคะไปขนของกินมาเยอะแยะไปหมดของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วมันก็สั่งบอกว่าต่อไปเนี่ยฉันไม่ต้องทำนะมันจะทำอาหารให้คุณผู้หญิงของมันเองค่ะ โธ่คุณใหญ่คะมันอวดดีขนาดไหนคะเนี่ยจะบอกให้มันมาสั่งอีฉันอย่างเงี้ยอีฉันได้อยู่ที่นี่มาตั้งหัวดำจนกระทั่งหัวงอก เอาใจคนมาก็เยอะแยะแล้วแต่แม้อีนางแม่คนนี้มันช่างเอาใจตัวมันเองซะเหลือเกินจริงๆแม้มันอวดดีนะคะมันมาสั่งอีฉันไม่ให้ทำไอ้นั่นไม่ให้ทำไอ้นี่มันไม่ไปยุ่งกับของของมันแล้วมันก็คงจะคิดว่าอีฉันเนี่ยคงจะขี้ขโมยคิดหัวขโมยมันเนี่ยกับหมาของมันนั่นแหละค่ะ
เอาเถอะป้าเอาเถอะ
ทำไมอย่างนี้คะ
พอเถอะนะป้านะเขาอยากจะทำอะไรก็ให้เขาทำไปเถิด
อ้าวเดี๋ยวก่อน คุณใหญ่ และตกลงคุณใหญ่จะปล่อยมันข้ามหน้าข้ามตาอีฉันอย่างนี้เหรอคะ
เขาก็ไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตาอะไรมากมายนักนี่ป้าพอเถอะนะฉันเหนื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณใหญ่คะเอาอย่างนี้นะถ้าหากว่าคุณใหญ่จะปล่อยตามใจเขา เป็นอันว่าฉันอยู่ไม่ได้ ฉันจะลาออก
บ้าเลยป้าฉันไม่ออกนะ มีปัญหาอะไรป้าไว้คอยพูดกับคุณแม่ตอนคุณแม่กลับก็แล้วกัน อะไรอ่ะนู่นก็จะหย่านี่ก็จะออกแล้วฉันล่ะฉันทำอะไรดี
น้าไปจ๋า
จ๋า
ไอ้ของนอกสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเนาะมันรวดเร็วทันใจนะทำปุ๊บปั๊บก็เสร็จไม่ชักช้ายืดยาดเหมือนยี่แก่
จ้า <laughs> จริงจ้าจวงจ๋าจริงจ้า
นี่เจ้าปลาย
จ๋า
จะบอกให้รู้ตัว ถ้าเองอะเหอของนอกก็อีกหน่อยเองจะไม่มีข้าวกิน
จริงจ้าจริงอุ้ย อุ้ยอะไรงั้นเหรอป้าจ๋า
น้าไปจ๋า น้าไปไม่ต้องกลัวจะอดข้าวหรอกจ้ะ
จ้า
ถ้าน้าไปไม่มีอะไรกินนะน้าไปก็มากินของที่นี่ก็ได้ฉันจะทำให้ทอดไข่ไส้กรอกมีขนมปังพร้อมจ้ะ
ฮะ โอ้ โอ้
นี่น้าไปเสร็จแล้วน้าไปช่วยฉันนิดนะจ๊ะ
จ๋า อ่า ช่วยอะไรจ๊ะ
ช่วยเอาไปวางไว้ทีที่โต๊ะอาหารน่ะ
โอ้ได้จ้าได้จ้าได้
ยกไปเลยจ้า
จ้าจ้า